โอ้ อนาถในวาสนา หนูนี้เกิดมาเศร้าหมอง ชีวิตไม่สุขเรื่องลอง ทุกวันเศร้าหมองหม่นไหม เราเกิดมา มีแต่ทุกข์มันเคยมีสุข เหมือนใคร
แหม ทุกวันนี้นะ เราเนี่ยก็ต้องโดนกลั่นแกล้งอยู่ทุกวันเลยกาญจนา พี่ก็สงสารเธอเหลือเกิน สวัสดี
อะไรล่ะพี่
ปีพาตีไงให้รอไม่เข้าจังหวะ ไม่เข้าเสียงเลย ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวขึ้นเอง สวัสดี นะพี่น้อง วันนี้หนู ร้อง นิดเดียว ร้องจนที่นี่เขารู้หมดแล้วว่าจะร้องอะไร
ชีวิตของกาญจนาเกิดมา ขาดไปคุณแม่ทุกวันนี้คุณพ่อ พากาญจนามาอยู่กับคุณแม่มารี คุณแม่มารีไม่รักกาญจนาเลย
นั่นสิพี่ก็แปลกใจแต่ทางในทุกวันนี้เธอน่ะทำงานหนักยิ่งกว่าทาสยิ่งกว่าพี่อีกแต่ก็ไม่รู้นะทำไมแม่ไม่รักเธอนะกาญจนา
นั่นน่ะสิ
ทุกวันนี้นะอยู่ด้วยกันสองคนไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวพี่เนี่ยจะดูแลเธอเอง แม่ขา
มาทำให้ให้ไม่หรอกไม่หรอก
ไม่ใช่ คุณหญิงแม่
นี่กาญจนาทุกวันนี้รู้หรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเกิดไม่อีแม่กับอีลูกคนเล็กนะนะถ้าเกิดไม่มาเนี่ยไม่ได้มาแกล้งเราเนี่ยอุ้ยกระตอแหลลิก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 คงจะไปเล่นไพ่หรือไม่ก็ไปกินเหล้าเชื่อพี่ได้เลยอีพวกเนี่ยคุณแม่เนี่ยนะทุกวันนี้นะไม่เคยอยู่ติดบ้านเลยนี่เรื่องจริง
อีกาญจนา
แม่ คุณหญิงแม่ อีคนนั้นมันด่าคุณหญิงแม่ว่าตอแหลค่ะ
ไม่ต้องย้ำเลยกูรู้
คุณแม่คะ
ลูกหนูกลัวคุณแม่ไม่ได้ยิน
พี่สมหมาย
ลิเกสวยๆงามๆไม่ให้ไปให้ลิเกรูปร่าง
อีตอแหลมาทางนี้หน่อย
เรียกคุณแม่เรียกตลกตลแหลอะไรกับคุณแม่
ขออบตไพวันขอบคุณอบตนะคะ
ให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
แม
คุณแม่
่ คุณแม่ทำอะไรคะ
แม่อวยพรค่ะลูกพรค่ะลูก
คุณแม่อวยพรหรือว่าคุยภาษาเทพคะ
อะไร
เอ่อลูกหนูกาญจนบุรีค่ะ
นี่ มึงเสือกมาอยู่ที่บ้านกูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ
ไม่รู้อ่ะเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
เพื่อนกาญจนา
คุณแม่คะ
อะไร
เพื่อนกาญจนาเองค่ะ
คุณแม่นมคุณแม่ไม่เท่ากันนะคุณแม่
เออแม่
เออ คุณแม่
แม่คะ คุณแม่เรียกกาญจนาคุณแม่จะ
อีกาญจนา ทำอะไรอ่ะ
จะใช้อะไรกาญจนาหรือเปล่าคะ
นั่งสบาย อะไรเนี่ย
คุณแม่เหมือนมีเห็บเลยอ่ะ
แม่เลี้ยงไว้ลูกแม่เลี้ยงไว้
เหรอคะ
นี่ กาญจนา คุณแม่กับอีกคุณลูกโตเนี่ยสงสัยเขาจะมีปัญหากันเองหรือเปล่าทะเลาะกับใครไม่ได้เนี่ยคงทะเลาะกันเองในบ้านนี่แหละ
ฮะ อีกาญจนา มานี่ให้มานี่
ค่ะคุณแม่
ทำไรอยู่
แม่ก็เป็นคุณแม่คะคุณแม่นั่งดีฝ่าคุณแม่ยืนเดี๋ยวคุณแม่จะเมื่อย
อืม
คุณแม่คะ
มึงทำอะไรอยู่อีกาญจนา
กาญจนา เพิ่งหุงข้าวเสร็จค่ะคุณแม่
หุงข้าว หุงข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวเหาะ
ข้าวเหนียววันนี้ข้าวเหนียวกะจะกินส้มตำนะคุณแม่
ตายแล้วดูสิดูอีกาญจนา
คุณแม่
มันหาว่าหน้าแม่เหมือนลาวกูว่าหน้าแม่เหมือนลาว
คุณแม่ อร่อย
เหนียวเหรอ
คุณแม่คุณแม่อร่อยดีนะคะเมื่อวานเมื่อเช้าเราก็กินกันน่ะเจ้าภาพเขาก็เลี้ยงเมื่อเช้านี้ คุณแม่ยังกินตั้งหลายชาม
คุณแม่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะลูกหนูขอถามนิดเดียว
อะไรว่ามา
คุณแม่ล่อไปกี่แถวคะ กัดฟันตาค้างอย่างเงี้ย
แม่โมโหแม่โมโห
แม่โมโหเหรอคะ
กาญจนาระวังตัวด้วยนะ
กาญจนา
ค่ะคุณแม่
แม่ถามอะไรนะลูกนะ วันนี้เนี่ยซักผ้าหรือยังลูก
ค่ะ ซักเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่
ซักผ้าแล้ว
เจ้าค่ะ
น้ำเลยลูกน้ำตักยัง
น้ำตั้งตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเจ้าค่ะคุณแม่
ตั้งแต่เมื่อเช้าว้ายตายแล้วมึงตักได้ไหมครับน้ำปูดหมดแล้ว
แม่ขอที
แล้วแน่นะ
คุณแม่
เต็มเต็มเลย
อย่าให้การเดี๋ยวเจ็บ
มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยวหนูเจ็บ
อยู่เฉยๆเลย
คุณแม่คุณแม่กินหมาเข้าไปเหรอคะ
ไม่กินลูก
ทำไมดุจังเลย
เอียตนา
ค่ะคุณแม่
มึงรู้ไหมฮะ กูนี่เกลียดมึงยังกับไส้เข้าไส้เข้าเข็มเลย มึงเคลียร์ตูดแม่ทำไมลูก
คุณแม่คุณแม่เป็นไส้เลื่อนเหรอคะ
ทำไมลูก
มันมีข้างหลังอะหนูเห็นน่ะ
อ่ะ ก็เขี่ยให้นึกอยากแม่ เอียตนา
ค่ะคุณแม่
มึงมาเหรอฮะที่หน้าสบายเลยหน้าเนี่ยฮะมึงง้างเหรออีกาญจนา
กาญจนาทำงานเสร็จแล้ว ก็เลยนั่งพักเหนื่อยค่ะคุณแม่
นั่งพักเหนื่อย นี่กาญจนา กูบอกมึงคำหนึ่งกูบอกมึงเลยนะ ทุกวันนี้เนี่ยกูเกลียดมึงนะ แต่แต่พ่อมึงเนี่ยไปทำงานไม่เคยสนใจใยดีกูเลยไปไม่ไปเปล่ายังเอามึงเนี่ยเข้ามาในบ้านกูมาเป็นลูกน้องของกู กูไอ้กาญจนา
คุณแม่
ใจเย็นๆค่ะคุณแม่
คุณแม่คะ
ไอ้
คุณแม่ทำไมรุนแรงล่ะคะ
ก็ไม่ชอบมันอ่ะ
คุณแม่สงสารพี่เขามั่งสิคะ
อยู่เฉยๆเลย
ค่ะ
พี่กาญจนา
ค่ะคุณแม่
ร้องไห้เหรอ ร้องไห้เหรอทำอายแม่กูดีนิดดีหน่อยทำแล้วมีน้ำตาร้องไห้ร้องไห้เหรอ
คุณหญิง ทำอะไรนะฮะ
เออลูกการแม่ วันนี้แต่งเนื้อแต่งตัวสวยดีนะลูกเนาะสวยดีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหญิง
แม่ชอบ
เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันเห็น คุณหญิงไม่ได้ทำแบบนี้นี่
ไม่ จะไม่ทำอะไร
ก็คือว่าอย่างนี้ค่ะคุณแม่
แม
ไม่ใช่อยากจะอยากจะ
่ พ่อมา
เออ
ดีค่ะ
สวัสดี คุณพี่
พ่อหนูคิดถึงพ่อจังเลยอ่ะพ่อจ๋า
อีกาญจนา ไปทำงานก่อนเดี๋ยวแม่จัดการอีเหี้ยนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหนู
เจอหน้ากับตาไหม
หนูรักพ่อ
มึงรักเลยหน้ากับตากูเป็นเมียยังไม่ได้กอดเลย
นี่ลูกเราเหรอเนี่ย เดี๋ยว นี่ไม่อยู่ตั้งนานนี่ไม่ทำอะไรมาเนี่ย
คุณพี่ทำไมเนี่ยมันไม่เจอกันตั้งนานมันคิดถึง
เดี๋ยวคุณหญิง นี่เมียฉัน
ไป นอนเลยนอนเลยนอนเลย
เดี๋ยวจะมานอนอะไรตอน
นอนเลยนอนเลยนอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนคุณหญิง ขอฉันคุยกับลูกหน่อยได้ไหม
คุยอะไรกัน
คุณหญิงที่จะมาวันนี้ ฉันมีเรื่องเดือดร้อนคุณหญิงรู้ไหม
มีเรื่องเดือดแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกาญจนา
เร็วๆเข้า
กาญจนา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพ่อมึงถามอะไรนะมึงจะบอกว่ากูลงแรงนะ
พ่อจ๋า พ่อมาไม่ทันนะที่กาญจนาคุมตัวนายแม่เขาตีตีตีอ่ะ
อะไรนะลูก
ลูกหนู
หมายความว่าไงฮะ
เด็กมันก็พูดไปเรื่อยไป
จริงหรือเปล่า
น้องไม่เคยตีไม่เคยไม่เคยทำอะไรเลยไม่เชื่อถามกาญจนาได้เลยค่ะรู้ไม่เคยตีไม่เคยทำอะไรเลย
เดี๋ยวคุณหญิงมารี บัดนี้ที่ฉันสุนทรามา
มีอะไรหรือเปล่าคิดถึงนะสิคิดถึงมาเรียสิ
ถึงคุณจะคิดถึงฉันยังไง ฉันก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ฉันถูกไอ้พญาทรหดใส่ร้าย ว่ารอบปองพระชนพระองค์ชัยสิทธิ์ตอนนี้ฉันถูกสั่งฆ่าถูกตามจับตัวมาคุณหญิงรู้ไหม
ตายแล้ว
ตอนนี้พลทหารติดตามฉันมาหมายที่จะจับตัว
คุณคุณแม่
แม่
คุณแม่นี่ล็อกแรกกว่าเขาอีก
ทหารมาคุณพี่
ว่าไงคุณหญิง
คุณพี่ก็รู้ว่าคุณพี่มีคดีติดตัวมาแล้วทำไมมาบ้านทำไมเนี่ยกลับเลยไปเลยไปเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหญิง
คุยหมดเลย
ที่ฉันมาวันนี้ฉันไม่ห่วงคุณหญิงและคุณลูกสิ่งที่สำคัญ
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันคุณไปเลยคุณไปไหนก็ไปเลยอย่ามาเดี๋ยวทหารทหารมาที่บ้านฉันจะซวยหมดเลย
ฉันจะไปแน่แต่ก่อนฉันจะไป
ได้
ทำไม
พ่อต้องอยู่กับลูกหนู
กิ่งแก้วพ่อคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ลูก สิ่งที่สำคัญ ฉันขอลากาญจนาหน่อยได้ไหม
จะไอกาญจนา คุณไม่เอาคุณพี่ไม่เอาไปด้วยนะฮะไม่เอาไปด้วยเลยกาญจนาเนี่ยเอาไปด้วยเลย
คุณหญิง ฉันไปตามลำพังฉันแทบจะเอาตัวไม่รอดฉันไม่อยากพาลูกไปลำบากกับฉันด้วย
จะฝากไว้ที่นี่อีก
ฉันฝากคุณหญิงดูแลลูกฉันก่อนนะ
รีบลารีบไปนะคุณพี่นะ
กาญจนา
จ้าพ่อ
ฟังคำพ่อให้ดีนะลูก ตอนนี้พ่อมีโทษอาญาแผ่นดิน พ่อถูกใส่ร้ายว่ารอบปองพระชนองค์ชัยสิทธิ์ ที่พ่อมาวันนี้ พ่อพ่อเป็นห่วงกาญจนา
อายนะ
กาญจนาคือยอดดวงใจของพ่อ
ไม่
จำเอาไว้นะลูก ตอนนี้ไม่มีพ่อ ขอให้กาญจนาดูแลตัวให้ดี
ไปจ้ะพ่อ ให้กาญจนาไปกับพ่อนะ
กาญจนา ไปไม่ได้หรอกลูก กาญจนาจะต้องอยู่ที่นี่ พ่อสัญญา ถ้าพ่อพ้นโทษยามใด พ่อจะกลับมารับกาญจนาลูกพ่อ
คุณพี่รีบไปเลยเดี๋ยวกาญจนาน้องเลี้ยงดูแล องค่ะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ให้ดูแลเอง ทำเที่ยวนะทำเที่ยวนะคุณหมอ
เมื่อมองลูก น้ำตาไหล ยามที่พอไกล ราเจ้า คน ทารา แสนจะเศร้า ฟังคำพ่อกล่าว ว่าวอน ไม่อยากเห็นภาพ พาวันไหว นี่ลูกเมีย ร้องไห้หน่อย พ่อ คงต้องตาม ลูกคนดี โปรดฟัง ว่าจี พ่อก่อน ถ้าที่พ่อ ไม่ตายตก จะกลับ มากบ ลูกนอน พ่อไปก่อนนะลูกกัญจนา
ไปเลยค่ะคุณพี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดานเดี๋ยว
พ่อฝากลูกด้วยนะคุณหญิง
ดูแลเอง
กาญจนากลัวแล้วคุณแม่
กูหมั่นเขี้ยวตั้งแต่พ่อมึงมาแล้ว มีตั้งแต่ สบายเลยหน้านะทำไมพ่อมึงจะตายได้ไงที่ร้องไห้ร้องห่มนักเนี่ยฮะ
กาญจนาอยากไปกับพ่อค่ะคุณแม่
นี่มึงไม่เสือแล้วแน่ตามพ่อมึงไปนะฮะมึงมาอยู่กับกูทำไมให้เป็นมารหัวโขนกูทำไมฮะ
แม่คุณแม่ใจเย็นๆเจ้าค่ะ สงสารสงสารกาญจนา
แม่ระวังหมากัด
สงสารน้องนะคุณแม่
มึงสงสารกูก่อนตอนนี้ไหลกูจะหลุดแล้ว อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอีกาญจนา
ค่ะคุณแม่
กูนี่เกลียดมึงมากเหลือเกิน มึงมึงมึง
พี่เจ็บไหมเจ็บตรงไหนมั่งไหมพี่ พี่กาญจนาดูสิ แม่แม่ลูกของเออ
เงียบ
แม่แม่
จะเอาไหมของแบบเนี่ยมึงเอาไหมเอาไหมตุ๊กตาบาร์บี้ไม่ซื้อให้
โอ๊ยเอาค่ะคุณแม่เอาค่ะ
อีไฟรูปร่างหน้าเล่นตุ๊กตาสีก็บาน เอาตุ๊กตาบาร์บี้ ไม่ไม่ไม่เล่นทำเย็นๆเรื่องแม่จัดกา กาญจนาก่อน กาญจนา
ค่ะคุณแม่
ตอนนี้พ่อมึงไม่อยู่แล้ว กรรมสิทธิ์ทุกอย่างในตัวของมึงก็เป็นของกูหมด ฟังคำแม่นะลูกนะ วันนี้แม่นะอารมณ์ดี แม่อยากจะใช้อะไรกาญจนาสักอย่างได้หรือเปล่าลูก
คุณแม่จะใช้อะไรกาญจนาค่ะ
หนูเห็นนี่ไหมลูก เสื้อเนี่ย ของคุณแม่ มันเป็นสีดำทำยังไงก็ได้มึงไปซักยังไงก็ได้ให้มันเป็นสีแดงมาดแม้มึงไม่เป็นสีแดงอย่ากลับมาดูหน้าไป
ค่ะ คุณแม่ให้ซักผ้าสีดำไม่เป็นสีแดง แล้วกาญจนาจะทำยังไงอะ